พี่น้องมันนี้กับเขาเพ็ดง่ายๆได้มนันนี่ผัดข้าวมันนี้ผัดเข้าพ่อใหญ่กินไปแล้วเดียบร้อยกินแล้วไปกินแล้วแล้วก็ไปอน,นอนเมองทีวีลงไปเห็ดงานกลางล่างในแป๊บเตียวพี่น้องฝนตกฝนตกแห้งแห้งตบะตอนนี้แดดแล้วพี่น้องตกประมาณสิบนาทียี่สิบนาทีนี่แหละแล้วก็แดดแล้วตอนนี้อันที่ผมไป,ปเลยผัดเขา พัดเขาไปเห็นแล้วพี่น้องกินโบเบิดอันนี้แล้วกินโบเบิดกะจีเอาไว้ให้เแล้วกินมาแรงพี่น้องกินตอนาบกินตอนแร้งกูล่ะเข้าไปอันนี้เป็นน้ำยาขนมเมือคขึ้นนี่บบกินอันนี้แหละขนมเส้นรั่วขนมเส้นบบกินเขาวันนี้ยี่โบจิกินยังวันนี้มาพี่น้องไม่กินน้ากันนี่เด้อเนี้ยกินได้บุญพี่น้องเอยวันนี้ยบุญวันนี้บุญใส่เสียแบบ เซ็กซี่ด้พี่น้องซีบปากกับสีจีดจืดเนี่ยเพราะว่าพญยแล้ว่มมาไใไ้ท่าปากสีแดงจังเย้บนท่าน่แล้วม่มักอันนี้สีนี่เราสื่อมหาห้ดิเยแต่เขาทาสีลิสติกที่เพิ่นสื่อให้เนี่ยโอ้ดีใจหลายดีใจหลายเมื่อเนี้ยเยบนจิกินอย่างยย่บนจิกินเขากับปลาบองพี่น้องคืออยากเขาเจ้ากับปลาบองไหมคือจยากเขาเจ้ากับปลาบองคุกไหมพี่น้อง นี่แม่ให้บนจิคุกตะว่าเสียที่ต่บมีผักผักบ่หลายผักเหลือกินกับขนมเสินคื้นนี่พักถาดเก้าอืมใส่ตู้เย็นไว้เนี่ยสิกินนี่สำเนยกยบกินนีดสิละเือ่อดดไปตลาดวันนี้บอกพคนย่อยว่าโจเสื่อไข่รสื่อหมูซสื่อผักมาให้ฉันน้ำนี้ด้วย เลอโรงเรียนแล้วใช่บนวาอีเดฟพี่นอ้องกินบ่หลายเดี๋ยวกินนิดเดียวสักนี่แรเลี้ยงว่าเขานะเพราะว่าอย่างว่าจีอาหารวางมันหลายพี่นอ้องอาหารวางหลายผงก็มันมันกินเขาเลวมันกินอย่างอื่นมันก็นแห่มทองเมื่สีนะเขาก็เลยก,กินเขาแน่กินอย่างอื่นแน่สีหนะพี่นอ้องเขาคุปปะลาสับพี่นอ้องปลานี่มันเป็นปลาดดิบเลย เป็นปลาญี่ปุ่นเห็ดเองนะคะเอามาจากบ้านเนาะ,ะเป็นปลาซุปปลาห้องเข,า,เขาปรุงดิบตัวไอเนื้อปลา่ะมันดิบแต่ว่าเครื่องเทศน่ะซุกเบิร์ดนะเขาผสมกันเรียบ้อยเขาปรุงรสชาติได้เรียบ้อยเลยเขาก็เอาไปพัดนํามันไฟอ่อนๆอีกเท่อนึงได้พี่น้องก็เลยกลายเป็นปลาบองสุก ยูได้โดนตาสเต้ตุตยินยูได้เป็นปีสองปีพี่ง้องมันมันว่าน่านั่นี่เหรอเราสังเกตบังวดบ้างสวนจะไม่ส่วนตักของเขาโดยเฉพาะจะเอายาเอาส่วนแบบนี้ที่เขากินแล้วเขาตักแล้วไปตักยามันตีนห้บูดปู ก้าวเขาคืออยากมันกว่าเสี่ยเขาแบบนี้อ่ะเบอร์ัลกลีก็บคนจะการต้มเบอัลกลีซื้อมาเป็นถุงซื้อมาต่างหางเขาเช็ดให้เป็นชิ้นเป็นชิ้นไม้น่ะ กวนผัดือข,ข่านวนวดขาบแล้วผัะขาบแรงกับสิต้มไข่ไนี้สื่อไข่ไม่แห้สีต้มไข่ต้มไข่หลกักกบปลาลาบองหลกกะบวกพักปลาขัดยาวยังเหลืออยู่เจ็บดีล้พี่น้อ จับฟังยัง้เข้ายังบุ๊กมาตังบ้านีม่จีไปน่อมันหลุดขึ้นยากข้างเชือหนึ่งเขาเนี้วห่อนห่อนหนึ่งเขาเนี้วห่อนห่อนจำก็ประเด็กบองสื่อบวานจุ๋ยจุ๋ย Như bạn hóc trên trong nắng thì bác sợ mang cái ở cơ chạc kỳ không Đạp tâm bằng hương Phát đây là ai nó mày sốt sốt Cho paris đi tu cho nhỏ phát khá Em ôm ออมไก่อมขงไไก่แบบใส่ผักอี่ตูใส่ผักชีเล่าแดกนะวันนี้มิสเ้อผพาเรื่องพญายศรศูสู์ฟังยังขากไปยังบิวสูฟังจงเมื่เจ ก็ะได้อก็มีเหลียงผูใหญ่มาเว้ามาอวดสิว่าอวดกว่าได้เนาะพี่น้องเนาะเอาเรื่องเราเอาเรื่องของผูใหญ่ก็เลบางคนก็สิว่าอวดอือก็เลยเว้าก็เลยเว้าลัดไว้ซะเท่าว่าอวดรบกกั สชว่าเยอะบนห่องโตหัวน่องโตฝลังสว่ไเป็นดีฮอกบว่าเป็นดีแหละพี่น้องฉันบดีฮอกับบ่วบดีฮอกับบูยูหละคือเยอะบนนี่บ่มันว่าสิบเป๊ะไปท้นไปงอกค้นเด้อคนจังเยอะบนนี่บอกตรงเลยเด้อถ้าบดีเยอะบนบ่บมบ่สนใจเด้อ ถ้าบ่ดีอยู่บนบ่เอาเด้บ่ดีก็เฮาอยู่บนบ่เอาเด้อสิบอกให้บ่แม่นบ่ดีนะตินี่บ่ดีแบบใดบ่ดีแบบว่าถ้าเฮาเฮ็ดอีหยังก็จมเฮ็ดอีหยังก็บ่ถืกใจเป็นฟุดๆฟัดๆถึงสิหาเงินถึงสิซัพพอร์ตเรื่องเงินเรื่องอีหยังก็สร้างแว่าถ้าเฮ็ดหยังแล้วออตใจเฮ็ใเฮาอามนเฉียวมาฟึดฟัดนี่บนบ่เอาเด้อ ก่บนอยู่น้ำพลังมาสองคนสามคนทีนี้พป็นเงาขุเตอะเศรสิีเป็นคนอารมณ์แบบอารมณ์ร้อนวิ่งแน่จะหน่อยจะว่าก็บนซีน่าเลยถ้าอยู่อจะจ่ายให้ยู่เป็นอยู่อยู่คนเดียวเด้อจำไปอยู่น้ำเด้อเงินอยู่บระดิสสำคัญกับฉันเด้อที่บนสิดบอกก็คือยานวันนี้ยาน ดูน้ำกันสามไปหูใจกันตอนนี้ฝนเย็นเตือนเน่ะเสียล้มหลอดแต่คันนี้บนเราแล้วก็ลดฝนเี้บิวอล้มเย็นอันนั้นปุ๊บป่าป้อปาก ข้นเบาหน่อยลูกต้นตัวสูงอันนั้นน้ำเราว่างเขาสินังกิฟตเบียร์เขาสินมีโนอดบุกของเรานั่งดูหนังฟังเพลงไปเขาหวังเขาบอกมานั่งคุยเป็นมูแน่อย่างแน่เราถ่ายคลิปถ่ายหยัางยุ่ยอยากถ่ายหยัางยุ่ยอยากลองเพลงยุ่ยอยากเฮ็ดหยังเฮ็ดไปเลย พนี่ยไม a ต้องมาไต้มสนใจยันไปเลยเราก็บ่ต้องมั่งกในฉันเขาว้างเข่ายังน้ำฉันจะเขาได้แน่นิดหน่อยเพราะว่าฉันบ่ชอบบ่อฉันบ่ฉันบ่อยากออก้องฉนอยากอายฉันปวนฉันเทาหัวล้านน่นนี่นั่นถ้เบ้าไปเพไงนี่ะเป็นน้องาย แตบอกเขาจยังนังให้ให้เบสงั้นทำม่หลายแต่ว่ะใายใส่น้ำสุบบะดีอย่างหนึ่งตอนเราบ่ด้ร้วยเนาะนั่นก็เบ Пос ิดเว้นเบิดตํำต่อก oh ันไปนี่บอกกอบทำดีกับเราจนถึงวาระสุดท้ายลหละ มากว่าพนยังรุ่นน่พนยังรุ่นนีแล้วก่ะแข็งแรงบรรดาสามคนนี่พูนยนนี่พูนยันนี่แข็งแรงก็มูพออยู่หน่อยก็มูก้าใจเก่งข้าใจห้องขอาใจนี่กอาครั้วฮักูกฮักดาง พักลูกพักหลานฮาองวันีี่ใส่ใจเขาสุดยังมันเ่ไม่สท้ายมีน่เสีบ่ออยู่ยิงเข่ากัน เพราะว่าก nice ับบัลเมนมาตายบญีนอยากได้ของเขาบ่แม่นเฮาส์สีอาตัตของเขาวันเกิดแล้วปีไก่ได้บอกกับเฮียไหแล้วบัเลียงวันเกิดน่นนี่นั่นหรอกแต่ได้บอลจือแนเห็นให้เรา้บอจือแวนท่องไหนแล้วหาดจิบจังมันก็เป็นเงินบันเฮากับ เกือบสองเมื่นมันม่ะหลกตอนนั้นดีทีเดีวแล้วก็ดีใจเพราะว่าบรเคยมีผ้หยิงบรเคยมีไผ่เห็นหเหรอเป็นยิ่งบุญเป็นคนแหลกที่ห้ของขวัญที่มีคาสําหรับสําหรับเรลาว่ามันมีคาแบบเป็นเงินเป็นทองเด้ย๋ยนี่คาทั้งจิตใจอือึืงมันเป็นวันสําคัญของเาล้านำ้ำอย่เงโบเทนห้ ถ้าเป็นบางคนนนะบอกแต่ที่อยากได้เจ้าของเขาเนาะวันเกิดเขาวันเกิดเฮ้เอาอย่างเดียวทั้งสี่นะแต่อันนี้บ่ใช่วันเกิดยี่บนญยี่บุญเอาเอาย่างเลยนะยี่บนสิบอกว่าวันใดๆก็สําคัญสำหรับฉันที่ยูตเทคเฮเมนยูบ่ได้เมนยูบ่อยูหรือว่าฉันบ่อยยูนี่วันเกิดฉันหรือบวัดเกิดฉันยุ่กับซัพพอร์ตยุ่กับหายุ่ตลอด วันในใดฉันก็ถือว่าสําคัญต่อฉันทุกมือ่จําเป็นที่ว่าวันเกิดฉันยุติผ้าไปซื้อของอยุติพ้าไปกินเลี้ยงไปนั่นไปหนีบอ๊ก็ต้องฉันบ่ต้องการแบบนั้นแล้วถึงเด็กแปลกใหญ่ญี่ปุ่นแล้วก็เข้าใจญี่ปุ่นมาเป็นอย่างคุณยิ่งคนนี้ บ่หวังเ่เห็ุอย่างเพื่อตัวเองเ่าหวังบ่าหวังสิ่งตอบแทนจากคนอื่นแล้วว่งบ่เคยเห็นบรบ่เคยเห็นเราเราเห็นแต่คนที่เขาจากใดอันนั้นจากใดนี่เป็นของขวัญในวันสําคัญนู่นนี่นะแต่สําหรับเธอโบมี

พญายญแเราดีเราดีพอว่าอยังแล้วไาา่าเข้าวะแล้วนะพญาเนี่ยเป็นคนจิตใจอ่อนโยนหักสัตว์หักเด็กหน่อยเราเห็นนี่ยงังเห็นคนที่ได้โอกาสกว่าเห็นคนตกทุกข์ได้ยางนี่เลาสิเป็นคนขี่สงสารสงสารนั่นสงสารนี่บัดน,นี้เข้าก็เลยมองออกว่าคนที่มีจิตใจเมตตา ปานี้กับคนอื่นเป็นคนที่จิตใจดีเออเ,เขาต้องอยู่น้ำได้อยู่น้ำกันเราบ่เคยเอาเ้าบ่เคยเอาใจมีเย่บุเอาใจเอาอใจ มันค so ือไม่บนใจห่อนไงใจห่อนก็แล้ว่บายเท่ากับพยัญชนะงับสอบเป็นอย่างคือว่าใจห่อนไว้ตีบางเถ้าแล้วเห็นอย่างบางท่านใจเยือบก็คือเห็ดเบี้ยงขึ้นมาจะเป็นคนเห็ดไปเรื่อยๆใจเยืบเนีเป็นคนเร็วเป็นคนแบบหลักขึ้นยังบุวบ๊วยบ๊ปเร็วแล้วบนใจห่อนก็แล้วแล้วจะเป็นคน ค่อยค่อยเบิ้งค่อยแบบว่าขันเท้าฟืดฟัดยังสิเขาฟืดแฟดคือฟืดฟัดโดยที่ว่าบ้านใจนะพี่น้องไม่แมนว่าฟืดฟัดที่ยังนะกําลังเทียงก็นายบอกไปฝนตกตกแล้วแต่ว่าเหมือนมากคือมันตกแล้วก็เย็นเยนแล้วก็ตกตกแล้วเอียนพอตกแล้วก็เด็ด พ่อเศ้าตัวก็ระกรแดดออกพ่อแดดออกสศร้าเพราะคืมมากกับตกบึ้มลงมาอีกพี่น้องนี่หมนกิรามันไก่สิเบิร์ดฝนแล้วล่ะนี่ของนเนาะใบโอกเริ่มใบโอกใบโอกเริ่มโลนแล้วกัใบไม้เบิรเริ่มเปลี่ยนสีแล้ว กันยาตุลามันเยอตุลาเนี huh. ่ยันก็ยังบอกไปวิตงกบนี่มาน้ำขวนพอดีอืออ่านั่นสิ่ล้พี่น้องนั่นแหละแล้วพอกันกินไหนยังบอกาสุบัน